สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ใหม่ สุคนธวาเป็นแม่ลูกสองสามีจ่ายหนักค่าเลี้ยงลูกเดือน 250,000 บอกไม่ได้เห็นแก่เงิน ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ชีวิตครอบครัวสุดแสนจะเพอร์เฟกต์ก็คงจะไม่เกินจริงไปนักสำหรับครอบครัวของใหม่ สุคนธวาหลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่กินฉันสามีภรรยากับดีเจต้นสรพงษ์นั้นปัจจุบันทั้งคู่ก็มีทายาทด้วยกันถึง2คนคือน้องชินะและน้องชีตาโดยล่าสุดใหม่ สุคนธวาก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวว่าปัจจุบันเธอนั้นเลี้ยงทายาทเองแถมสามียังจ่ายหนักให้เดือนละ 250,000 บาทเลยทีเดียวพร้อมระบุข้อความเล่าเรื่องราวขอบคุณดีเจต้นสามีด้วยว่าขอบคุณสามีที่จ่ายรายเดือนให้ภรรยาคนนี้เดือนละ 250,000 บาทมาเป็นระยะเวลาหลายปีสามีเห็นว่าแม่ท้องสองท้องติดและเลี้ยงลูกเอง2คนแม่ต้องเสียเวลาเสียความสวยเสียความเป็นส่วนตัวเสียงานเสียตังไปเยอะแค่ไหนที่ต้องเสียสละเพื่อลูกทั้งสองก็เลยกลัวแม่เครียดไม่มีตังใช้เลยจ่ายตังให้แม่เพื่อเป็นการทดแทนกับสิ่งที่แม่ได้แลกเพื่อลูกทั้งสองแล้วบอกแม่ว่าถือว่าเป็นค่าจ้างในการเลี้ยงลูกอย่างดีนะแม่ต้องขอบคุณสามีมากๆที่ใส่ใจดูแลแม่อย่างดีในทุกๆเรื่องสม่ำเสมอมาตลอดก่อนเป็นแฟนแต่งงานมีลูกสามีไม่เคยผิดพลาดหรือทำหน้าที่บกพร่องสักเรื่องเลยแต่แม่อยากจะบอกทุกคนว่า 250,000 บาทที่ผ่านมาหลายปีแม่ปฏิเสธตังก้อนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเพราะไม่อยากได้จากสามีเพราะเขาทำงานเหนื่อยนอนดึกตื่นเช้าอดนอนเครียดจนปากเบี้ยวก็เคยมาแล้วกับทุกๆเรื่องในทุกๆวันก็แย่แล้วแม่เลยไม่อยากได้แต่สามีก็ดื้อที่จะให้สรุปแม่รับนะแต่แม่แบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนที่1 200,000 เปิดออมไว้ให้ลูกเอาเป็นตังเก็บให้น้องๆแทนส่วนที่2 50,000 แม่ฝากเป็นตังเก็บให้สามีเพื่อสามีติดขัดเรื่องตังในตอนไหนจะได้ดึงส่วนนี้มาใช้ได้ไม่ต้องไปรบกวนใครเขาเท่ากับ 250,000 นี้แม่ไม่ได้ใช้เองสักแดงเดียวแม่ถือคติว่าแม่จะเป็นผู้หญิงที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีต้องใช้ตังตัวเองไม่เอาตังหรือเอาเปรียบผู้ชายที่ชื่อว่าสามีเพราะเขาหามาด้วยความเหนื่อยด้วยอาชีพสุจริตเรารักเขาเพื่อความสบายใจของตัวเองและมันจะภูมิใจในความเป็นภรรยาที่ดีของสามีด้วยว่าเราจนมาด้วยกันทั้งคู่สู้จากที่ไม่มีอะไรมาด้วยกันกินเตี๋ยวกินราดหน้าแบบเดิมๆทุกวันซ้ำๆมีตังติดตัวกันหลักร้อยก็เคยมาแล้วพอเขาทำงานเริ่มมีเราก็ไม่อยากฉวยโอกาสเขาในตรงนี้ด้วยสุดท้ายอยากจะขอบคุณสามีมากๆที่ยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัวขอให้สิ่งที่คิดดีทำดีจงได้ดีในทุกๆเรื่องนะ ไม่มีอะไรมากโพสต์นี้ไม่ได้อวดสามีว่าสามีให้เยอะ แต่ที่โพสต์ก็เพราะอยากชมสามีให้โลกรู้ว่าเขาดีนะ เขาทำดีกับครอบครัวเพราะคนหลายคนคงไม่รู้เขาทำดี ก็ต้องชมให้โลกได้ยิน เป็นสิ่งที่สมควรกับเขาแล้ว ขอบคุณค่าจ้าง แต่แม่จะบอกว่าไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องให้ตังค์หรอก เพราะผู้หญิงคนนี้เลี้ยงลูกด้วยใจและความรักของแม่ ไม่ได้เห็นแก่ตังค์สักสตางค์และขอบคุณสิ่งของที่เปย์ที่นอกเหนือจากตังค์ก้อนนี้อีกนะท่ามกลางเสียงชื่นชมจากแฟนคลับและเพื่อนร่วมวงการบันเทิงมากมาย ปัจจุบันใหม่ สุคนธวาและดีเจต้นก็สามารถเก็บออมมีเงินสร้างบ้านหรูอยู่กันเป็นครอบครัวในมูลค่ากว่า 53 ล้านบาทเลยทีเดียว ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ